อร่อยมาก ครั้งนี้เที่ยวที่แล้วสองเราจะไปเที่ยว บ้านนอกทุ่งอันนะคะ พวกเขาที่มากันรู้จักกัน
ครับ
แล้วก็มีวงป๊อก
แมน
ข้างล่างด้วยนะคะ
สวัสดีการสวัสดีค่ะเจ้ อ่าสวัสดีค่ะท่านกรมฮักกาอุบลราชธานีเมืองวารินชำราบ
อ๋อเพิ่งออกบอก
ควรเสมอเธอเพียงใด
เพลงเพลงเอาไป
เดี๋ยวไปนั่งอยู่กับหอยนะ
เดี๋ยวพี่บอก อ๋อ ครับครับ
รักของใครของใครของห่วง ห่วงใยรักดังดวงใจ ใคร คนจะคอยพัดมาแห่งนี้ มันคง ไม่หวั่นยา
เพียงใด
คอยรอ
หิวกันเจ้
ว่าเธอจะเลือกคนที่เธอรัก น้อยดูสิช้ำไปเป็นกอง
ทานข้าวทานข้าว นั่งเลย
คนชม โรยรา โรยเคลื่อนในสา คอยพาง
เอาบอล
ครับ เสร็จแล้วครับ เอาโหลด วิดีโอแล้วเคลื่อนไหวได้ ครับ ครับ
สบายดี สาวสาวก็สวยนะสาวก็สวย
อ่าย้อนคืน เคลื่อนไหวได้ เอามามองกล้องโอเคมองกล้อง อ่า
เอาขาซ้ายออกค่ะ
อ่า โอเค
เอาขาหรอบอก
อ่า ผมเอาน้ำเนยครับเรียบร้อยครับ
ไป